ค่ะ
ซึ่งเป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วว่าสวในชุดปัจจุบันเนี่ยกำลังจะหมดวาระก็คือเดือนนี้แหละเดือนนี้ก็ทำหน้าที่เต็มที่นะคะขอให้ทำหน้าที่เต็มที่ในเดือนสุดท้ายแล้วหลังจากนั้นสวชุดใหม่ก็จะได้รับการคัดเลือกนะคะหรือที่เรียกกันสั้นๆว่าสวนั่นแหละค่ะ
ค่ะ ใช่
ซึ่งจะมีจำนวนทั้งหมดเนี่ยสองร้อยคนทำหน้าที่ในการพิจารณาแล้วก็กลั่นกรองกลั่นกรองกฎหมายพิจารณากลั่นกรองพระราชบัญญัติแล้วก็อนุมัติพระราชกำหนดแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญควบคุมการบริหารราชการแผ่นดินมีการตั้งกระทู้ถามเปิดอภิปรายทั่วไปในวุฒิสภาหรือที่ประชุมรัฐสภาการตั้งกรรมาธิการให้คำแนะนำหรือว่าให้ความเห็นชอบรวมไปถึงให้บุคคลดำรงตำแหน่งในองค์กรตามรัฐธรรมนูญอย่างเช่นตุลาการศาลรัฐธรรมนูญกกต.ผู้ตรวจราชการแผ่นดินนะคะผู้ตรวจการแผ่นดินนะคะอันนี้ยกตัวอย่างโดยเป็นบุคคลที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญตามกลุ่มอาชีพหรือว่าบุคคลที่มีลักษณะเฉพาะและมีความหลากหลายทางสังคมซึ่งมีทั้งหมดเนี่ยยี่สิบกลุ่มอาชีพที่จะมาไล่ให้ฟังนะคะ
ค่ะ
โดยเป็นการเลือกกันเองเนี่ยสามระดับสามระดับก็คือระดับอำเภอระดับจังหวัดและระดับประเทศนะคะทีนี้มาดูกันค่ะว่ากลุ่มยี่สิบอาชีพที่สามารถสมัครรับเลือกเป็นสวได้นะคะอ่ะฟังกันค่ะเผื่อว่าอ่ะสนใจอยากจะไปลงสมัครสวคุณอยู่ในกลุ่มนี้หรือไม่นะคะยี่สิบกลุ่มนี้สามารถสมัครได้แต่ว่าก็ต้องไปดูรายละเอียดคุณสมบัติอื่นๆด้วยนะเอามาดูกันหน่อยค่ะกลุ่มแรกเป็นกลุ่มบริหารราชการแผ่นดินและความมั่นคงกลุ่มต่อมาคือกลุ่มกฎหมายและกระบวนการยุติธรรมกลุ่มอ่ากลุ่มการศึกษากลุ่มการสาธารณสุขกลุ่มอาชีพทำนาปลูกพืชล้มลุกได้หมดเลยกลุ่มอาชีพทำสวนป่าไม้ปศุสัตว์ประมงกลุ่มพนักงานหรือลูกจ้างของบุคคลที่ไม่ใช่หน่วยงานของรัฐผู้ใช้แรงงานกลุ่มผู้ประกอบอาชีพด้านสิ่งแวดล้อมผังเมืองอสังหาริมทรัพย์และสาธารณูปโภคทรัพยากรธรรมชาติและพลังงานกลุ่มผู้ประกอบกิจการขนาดกลางและขนาดย่อมแล้วก็ยังมีกลุ่มผู้ประกอบประกอบการกิจการอื่นๆกลุ่มผู้ประกอบธุรกิจหรืออาชีพด้านการท่องเที่ยว
ค่ะ กลุ่มต่อไปนะคะ กลุ่มที่ สิบสอง เป็นกลุ่มผู้ประกอบอุตสาหกรรมนะคะ
ค่ะ
กลุ่มที่ สิบสาม ค่ะ เป็นกลุ่มผู้ประกอบอาชีพด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยี แล้วก็การสื่อสารการพัฒนานวัตกรรมค่ะ กลุ่มที่ สิบสี่ นะคะ กลุ่มสตรีนะคะ กลุ่มที่ สิบห้า ค่ะ กลุ่มผู้สูงอายุ คนพิการหรือผู้ทุพพลภาพ กลุ่มชาติพันธุ์ กลุ่มอัตลักษณ์อื่นๆ อันนี้รวมกันเป็นกลุ่มเดียวคือกลุ่มที่ สิบห้า นะคะกลุ่มที่
ค่ะ
สิบหก ค่ะ เป็นกลุ่มของศิลปะวัฒนธรรมดนตรีการแสดงและบันเทิงนักกีฬา อันนี้ก็รวมกันเป็นกลุ่มเดียวกันเหมือนกันนะคะ
อืม
กลุ่มที่ สิบเจ็ด ค่ะ เป็นกลุ่มของประชาสังคม องค์กรสาธารณประโยชน์นะคะ กลุ่มที่ สิบแปด เป็นกลุ่มของสื่อสารมวลชน ผู้สร้างสรรค์วรรณกรรม กลุ่มที่ สิบเก้า ค่ะ เป็นกลุ่มผู้ประกอบวิชาชีพ ผู้ประกอบอาชีพอิสระนะคะ ฟรีแลนซ์ต่างๆเนี่ย กลุ่มนี้ได้เลยนะคะ
อืม
แล้วก็กลุ่มที่ ยี่สิบกลุ่มที่ ยี่สิบ ก็คือกลุ่มอื่นๆ อาจจะใช่หรือไม่ใช่กลุ่มที่
อืม
สิบเก้า กลุ่มที่ผ่านมาก็ได้นะคะ
ค่ะ
ยี่สิบ กลุ่มนี้นะคะ เลือกกันกลุ่มละ สิบ คน แล้วก็จะมีสำรอง
ค่ะ
ห้า คนสำหรับในแต่ละกลุ่มสุดท้ายแล้วนะคะ
อืม
ก็จะมีการเลือกตั้งเนี่ยก็จะได้สวสองร้อยคน แล้วก็มีการสำรอง
อืม
หนึ่งร้อย คนนะคะ
ค่ะ อ่ะ
สำหรับใครที่อยู่ใน ยี่สิบ กลุ่มนี้มีอายุ
อ่ะ เตรียมตัว
เกิน สี่สิบ ปี ใครอายุเกิน
ค่ะ
สี่สิบ ปีนะคะ เตรียมใบสมัครกันได้เลยนะมาสมัครกันเยอะๆนะคะสำหรับสวจะได้มีตัวเลือกเยอะๆกันนั่นเองค่ะ
อืม ค่ะ ไปช่วยกันนะคะ ดูแลประเทศด้วยนะคะ